มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาแหกคุกหนีตำรวจใจเกเรกับ map ที่มีชื่อว่า PRISON Lobby Breakout Obby นะท่านผู้ชมนะถึงตำรวจกล้ามใหญ่กล้ามโตก็จะไล่เราเราต้องหาทางแหกคุกให้ได้โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราจะแหกคุกได้หรือเปล่าก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน โอเคไปดูกันเลย ตำรวจใจเกเร Block Buck Bro เว็บซูม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งบาทมีโอกาสได้เผาวีซีด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมายโคตรเจ๋งและมีสุ่ม ไอ ดี ไก่ตัน map King Legacy ราคาเริ่มต้นที่สิบบาทคุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอยู่ดีไม่ว่าดีอยากแหกคุกกับตำรวจใจเกเรท่านผู้ชม First person เราต้องเปลี่ยนมุมมองใช่ไหมกด off ไปเลยมันจะได้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งไว้เราจะได้เห็นตัวเราแบบเต็มๆใช่ไหมแกติดข้อหาอะไรเนี่ย <laughs> เราต้องออกจากคุกใช่ไหมอันนั้นคือนักโทษใช่ไหมนั่นเบคอนอ้าว เบคอนไม่รอด มาแล้วท่านผู้ชมมีคนเจาะรูให้เราแล้วอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีเหมือนกัน เอ้ยทำไมมันกระโดดไม่ได้วะเนี่ย โอเค เราตรงนี้อยู่จากทางนี้เฮ้ยนี่มีนักโทษอยู่คนหนึ่งว่ะ เป็นนักโทษโรคจิตใช่ไหมเนี่ยเขาจะทำอะไรเราไหมเขาเดินกลับไปกลับมาทำไมอะ ไม่รู้ ไอ้แกมาดิ ไม่มาฉันก็จะไปคนเดียวก็ได้ฉันไม่สนใจแกแล้ว นักโทษโรคจิตมาท่านผู้ชมตอนนี้เราลอยขึ้น <laughs> แล้วเราก็จะลอยขึ้นอีก ไม่รู้จะลอยไปไหน ก็กด เป็นไงการแหกคุกที่มีการบอกทางสวัสดีเด็กน้อยแกมายืนใส่ผ้าอ้อมอะไรอยู่นี่ เอ้ามาไงวะเด็กน้อย โอเคเราก็กระโดดขึ้นไปเรื่อยๆอู้ไม่ เราน่าจะหนีออกได้แล้วหรือยังนะผู้ชมนะ การแหกคุกของเราเนี่ยมันช่างง่ายดายเหลือเกินไม่รู้ว่ามันจะง่ายไปถึงไหน <laughs> โอเคกดปุ่มแดงกดไปดิ อันนี้ไม่ต้องกระโดดก็ได้ใช่ปะเดินเฉยๆเห็นไหมผ่านโอ้โหอะไรจะง่ายขนาดนั้น อูลาวา มันคุกหรือภูเขาไฟวะทำไมมีลาวา โอ้ my god มันร้อนเหลือเกินฉันรีบหนีไปก่อนแล้วกัน แล้วก็หนีเข้าช่องนี้เหมือนเดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่นี่กระโดดลงโอ้สวัสดีเจ้าแม่สาวน้อย เอ้า ฉันหนีตั้งนานตอนนี้ฉันยังอยู่ในคุกอีกเหรออูไม่ตำรวจใจเกเรไล่ฉันแล้ว โอ้ไม่ตำรวจกล้ามโตกำลังไล่ฉันท่านผู้ชมมูแกวิ่งไม่ทันฉันหรอก ฉันจะหนีแกแล้วโอ้โหเขากระโดดมาแบบนั้นเลยเหรอ แกหยุดไล่ได้แล้วเออตำรวจหยุดไล่แล้วล่ะ โอเคแล้วก็เข้าช่องนี้เอ้า ไปไงอ่ะ อ๋อมันต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนเวรกรรมผมต้องหนีตำรวจอีกรอบ กดปุ่ม กด ตำรวจไล่ผมอีกแหละ แกพักบ้างเฮ้ยแกไม่เหนื่อยเหรอตำรวจเกท่านผู้ชมเราก็จะวิ่งต่อไป เอ้าตำรวจเขาไม่ไล่แล้วแหละสงสัยขี้เกียจแล้ว แล้วเราก็จะ เอ้าเจ้าแม่สาวน้อยแกยืนทำไมอ่ะไม่หนีเหรอเอ้าทำไมตัวละครผมเอ้ามันบั๊กอะไรวะเมื่อกี้ไม่ช่างมันเถอะ แล้วเราก็ลงมาเข้าสู่ห้องน้ำเขตห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ตกได้ไงวะเมื่อกี้ มาท่านผู้ชมเฮ้ยเจ้าแม่สาวน้อยเอ้า ล่วงไปเลยเหรอ ไม่นะ อันนี้ห้องน้ำเหรอให้เลือกห้องนี้เหรอห้องนี้ เอ้า <laughs> ไม่ใช่ มาทางนี้นี่ไงเลือกห้องน้ำที่เขาเจาะรูไปแล้วแล้วเราก็กระโดดลงไป เข้าสู่ คุกโบราณไม่ได้ทำไมมีแต่หินวะมีลาวาด้านใต้ โอ้ไม่มันแค่คุกอะไรนี่ฉันอยากกลับบ้านแล้ว ผู้คุมเขาน่าจะตามเรามาไม่ทันท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ต้องเอาตัวรอดเองให้ได้ โดยการกระโดดไปเรื่อยๆแบบนี้ เวลาวามันไหลเป็นน้ำเลยเว้ยท่านผู้ชม แล้วเราก็จะไปทางไหนวะโอ้โหเมื่อไรจะผ่านวะเนี่ย ผมมองไม่เห็นแล้วมันมืดเหลือเกิน มันมืดเหลือเกิน เอออันนี้อะไรเนี่ย หวังว่ามันจะไม่มีอะไรแห่มานะ แห่ ไม่มี แล้วก็กระโดดไปชิวๆ อันนี้ล่ะลูกศรชี้ไปไหน แล้วโต๊ะใครไปนั่งกินข้าววะนะ สามารถนั่งเก้าอี้ได้ปะ เฮ้ยนั่งได้เฉย <laughs> นั่งพักก่อนปวดขา แล้วก็เดินต่อมีถังขยะด้วย โอเค แล้วก็โอ้โหใครมาสร้างเลเซอร์อะไรไว้วะเนี่ย นี่ใช้กระโดดแบบนี้แล้วกันหันข้างเอาหันหน้าบ้างก็ได้โอเค แล้วก็มีเลเซอร์วงกลมนะท่านผู้ชมก็ระวังด้วยแล้วกันนะการแหกคุกของเราในครั้งนี้ จุดเทียนมีคนมาจุดเทียนจุดไฟคบเพลิงอะไรด้วยโอเคแล้วเราก็จะปีนบันไดขึ้นไปแล้วทีนี้ก็ มาเจอกับนักโทษสุดโหด อย่าบอกนะ ไม่ฉันก็นักโทษเหมือนแก แต่ฉันจะ ฉันจะเอากุญแจ ไม่นะ ฉันจะเอากุญแจฉันไม่ให้แกฉันจะมาเปิดตรงนี้ แกอย่าไล่ตามฉันสิ โอเคมาเปิดตรงนี้แล้วเอ๊ะเขาเลิกตามแล้วโอเค เขาน่าจะเป็นนักโทษที่แบบโหดร้ายนะท่านผู้ชมนะแยกมาครั้งเดียว ที่ใต้ดินแบบเนี้ย เออ เขาเป็นนักโทษอันตรายกันเรา เขาคิดว่าเราเป็นผู้คุมไงที่จริงเราไม่ใช่เราก็เป็นนักโทษเหมือนกัน เพียงแต่เราใส่ชุดไม่เหมือนเขา เราเป็นนักโทษชั้นดี โอเคผมน่าจะกระโดดขึ้นมาข้างบนแล้วนะตอนนี้เราก็อยู่ในอาณาเขตของคุกเหมือนเดิม เวรกรรมวนไปวนมาแนวไหนวะเนี่ยเฮ้ย แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้ออกจากคุกจริงๆเฮ้ยอันนี้เราต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง เพื่อที่จะวิ่งเร็วนั่นไงนี่ไงเราเข้าสู่โหมดวิ่งเร็วแล้วโอเค โอ้ไม่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยผมนึกว่าจะตกลงรูเมื่อกี้ โอเค เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวล่วงละ เอ้ยจะถึงเส้นชัยแล้วไม่ใช่นี่หว่าเราอยู่ในคุกเหมือนเดิมอะ ไงยาวิ่งเร็วเราหมดฤทธิ์แล้วท่านผู้ชมแล้วก็ เข้าสู่อาณาเขตคุกเหมือนเดิมอันนี้น่าจะเดินเฉยๆนะ ทำไมมันง่ายอย่างวะตรงเนี้ยมันใช่เหรอ ปกติพัดลมมันต้องหมุนพัดเราไม่ใช่เหรอพัดลมพังมั้งไม่รู้ พัดลมพัง <laughs> อันนี้อะไรชิวๆยากกว่านี้มีหรือเปล่าน้อง ฮ่าโมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวท่านผู้ชมแล้วเราก็จะมาเจอกับเลเซอร์ด้านหน้าโอเค เออเออ แล้วก็เข้าช่องเหมือนเดิม แล้วก็โอ้โหตกอีกแหละเอ้าอยู่ในคุกเหมือนเดิม เอ้า อันนี้อะไรเนี่ย หวังว่ามันเราเหยียบมันจะไม่หายนะโอเค อ่านไปได้แบบสะดวกสบายสไตล์นักโทษอันนี้อะไรเนี่ยสีฟ้า เอ๊ะมันมีสีสันเท่ดีว่ะสวยงาม แล้วก็มาเจอกับเลเซอร์ด้านหน้าโอเค แล้วก็ ฮะอะไรวะบันไดเอามาซ้อนกัน แนวไหนวะเนี่ย เข้าช่องเหมือนเดิม ถ้าผมไปจะไปทางนี้ล่ะไม่ต้องไปทางลูกศรบัญชีไป เอ้ยมาถึงเหมือนกันเว้ยเอาดิ ไม่ไปทางที่กำหนด นะ เอ้า อยู่ในคุกเหมือนเดิม แล้วฉันต้องไปไหนเฮ้ยแม่ครัวสุดโหดกำลังไล่เรา อันนี้เราต้องหาอะไรวะท่านผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ เราต้องหากุญแจนี่ไงกุญแจเจอแล้วนี่ไง โอ้ไม่แม่ครัว แม่ครัวตัวใหญ่กำลังไล่ฉัน ต้องเอากุญแจไปเปิดที่ไหนวะเนี่ย ตอนนี้เราเก็บกุญแจได้แล้วนะ แม่ครัวเขากำลังไล่เราวะเราต้องเอากุญแจมาเปิดตรงนี้ เปิดดิประตู เออ อันนี้มันจะมีทางให้เราขึ้นสองทางกันเหรอผมไปทางนี้แล้วกัน ไม่รู้อันไหนง่ายนะ น่าจะให้เราเลือกเอาประมาณนั้น เอ้า ตกได้ไงวะ เออ ไหนแล้วทางนั้นมันกระโดดยังไง ทางนี้น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า เออไอทางทางซ้ายน่าจะง่ายกว่านะผู้ชมเฮ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องหลบเลเซอร์ด้วยนะ โอ้ my god ใจเย็น เฮ้ยเลเซอร์สุดท้าย ยังไม่สุดท้ายดิเหลืออีกสองที โอ้มันคุกอะไรวะนี่เฮ้ยผมตกตกหรือเปล่า อย่าอย่าโอเค ไอ้ตอนนี้เรา เราน่าจะอยู่ด้านนอกแล้วนะท่านผู้ชมหรือหรือเปล่าวะ อยู่ด้านนอกแล้วสวัสดีเบคอนแกกำลังสู้กับอันนี้อยู่หรือเปล่า แล้วเราจะสู้กับ ตำรวจใจเกเรได้ยังไงเนี่ยมันไม่มีอาวุธอะไรให้เราเลยอ้าว ฉันสู้กับแกไม่ได้อาวุธฉันไม่มีแนวไหนเนี่ย โอ้ไม่มาท่านผู้ชมตอนนี้เลิกบั๊กแล้วเราต้องยิงตำรวจใจเกเร เอ้าทำไมตำรวจไม่วิ่งอ่ะบั๊กปะเนี่ยแก เอาแนวไหนเนี่ยเอาไม่วิ่งเฉยเอาผมก็ยิงสบายดีงั้นเอาบั๊กเกมบั๊กเมื่อกี้บั๊กปืน อันนี้บั๊กตำรวจท่านผู้ชมเราต้องยิงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฉันจะแหกคุกจากที่นี่ได้แล้วไปบั๊กทำไมวันนี้เฮ้ยมาสู้กันดีอะไรมันจะง่ายขนาดนั้นน่ะ <laughs> เอ้า เขาไม่สู้กับเราเหรอเดินบั๊กเฉยโอเคแกชอบบั๊กเดี๋ยวฉันจัดให้นี่นี่ยิง headshot headshot เรียบร้อยอ้าวจอดำอันนี้เราแหกคุกได้แล้วเหรอ ทำไมฉันก็อยู่ในอาณาเขตของคุกเหมือนเดิมวะและนี่กุญแจไปไหนเนี่ยเก็บได้ด้วย เปิดไป อ้าวสรุปฉันแหกคุกไม่ได้แล้วเนี่ยโอ้ my god อะไรวะ <laughs> ฉันต้องติดคุกต่อไปกับพวกข้างในนี่แกหาทางออกได้แกก็จะอยู่นี่เหมือนเดิมแกไม่ต้องออกหรอกพวกแกโอเคนะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบฝากอะไรก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ถือว่าเป็นการแหกคุกที่สนุกนะแต่มันไม่ให้ออกเหมือนที่อยู่นอกโลกเลยตอนนี้มันมืดครึ้มไปหมดเลยโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวฉันจะมาดูวิวมาดูดาวไม่มีดาวสักดวงเลยเว้ยนอกโลกหรืออะไรโอ้โห เก็บไปแล้วครับผมบ๊ายบาย